ครับจากสิ่งที่เราเจอในชีวิตปัจจุบันนะครับหรือชีวิตประจำวันของเราก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง หรือการทำข้อตกลงด้วยกันทั้งคู่นะครับต่างฝ่ายเวลาที่เราคุยกับใครไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้อง เพื่อนร่วมงานสามีภรรยาหรือว่าลูกนะครับก็จะเห็นว่าเรามีการพูดเจรจาต่อรองกันในสิ่งที่เรา ต้องการแล้วก็สิ่งที่คนอื่นต้องการนะครับโดยการเจรจาต่อรองที่ดีที่สุดผลที่ได้มามันควรจะต้องเป็นลักษณะที่ชนะกับชนะก็คือต่างฝ่ายต่างได้สิ่งที่ตัวเองต้องการหรือเราเรียกว่าเป็น win-win นั่นเองนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการที่เราจะเจรจาต่อรองยังไงให้รู้สึกว่า win-win แล้วก็ต่างฝ่ายต่าง มีความสุขในการเจรจาต่อรองทั้งนั้นแล้วก็ผลสำเร็จด้วยกันทั้งคู่นะครับเขาบอกว่า ข้อแรกเลยคือเวลาก่อนที่เราจะเจรจาต่อรองเรื่องอะไรนะครับอยากคุยเรื่องอะไรเนี่ยอย่าพยายามทิ้งประเด็นไว้ที่ประเด็นเดียวทั้งหมดมันจะทำให้ แต่ละคนก็จะมุ่งอยู่กับประเด็นนั้นยกตัวอย่างเช่น เซลล์ขายคอมพิวเตอร์นะครับ มีการตั้งราคาคอมพิวเตอร์ไว้ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่อยากได้คอมพิวเตอร์รุ่นนี้แต่ตั้งราคาไว้ในใจว่า หนึ่งพัน บาทนะครับเวลาที่มีการคุยกันเราจะเอาประเด็นแค่ราคาอย่างเดียวมาต่อรองจะเห็นเห็นว่ามันจะเหมือนกับเป็นการไปทิ้งระเบิดที่ราคาต่างฝ่ายต่างก็จะคุยแต่เรื่องราคาถ้าเกิดลดไม่ได้ก็ไม่ซื้อนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย โดนเอาเปรียบนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็รู้สึกว่าตัวเองโดนเอาเปรียบฝั่งขายก็คิดตัวเองโดนเอาเปรียบฝั่งซื้อก็รู้สึกว่าตัวเองโดนเอาเปรียบด้วยราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าพยายามมุ่งเน้นไปที่ประเด็นใดประเด็นหนึ่งอาจจะมีประเด็นอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นเรื่องเกี่ยวกับการรับประกันสินค้าการส่งของในระยะเวลาที่ทันการดูแลตลอดอายุการใช้งาน engineer หรือช่างที่ให้บริการที่ shop นะครับหรือการซื้อผ่านบัตรเครดิตและได้ส่วนลดหรือต่างๆนะครับอันนี้คือจะเห็นว่าเราจะไม่ได้มุ่งเน้นไปที่เรื่องราคาเรื่องเดียวแล้วจะมีเรื่องอื่นมาเสริมทำให้ผู้ซื้อเองก็รู้สึกว่าตัวเองจ่ายในราคาที่แพงแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้สูญเสียอะไรไปทั้งทุกอย่างก็ได้ผลประโยชน์กลับมาในด้านอื่นเหมือนกันนะครับอันนี้คือข้อแรกคือพยายามอย่ามุ่งประเด็นการต่อรองเพียงประเด็นเดียวควรมีหลายๆประเด็นในการต่อรองเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีเกมในการเล่นของตัวเองด้วยนะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่าการเจรจาต่อรองเนี่ย มัน พยายามที่เราอ่ะอย่าพยายามคิดว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายชนะหรืออีกฝั่งหนึ่งจะต้องชนะแน่เลยเราแพ้แน่เลยหรืออีกฝั่งหนึ่งจะต้องแพ้นะครับเพราะถ้าเกิดเราคิดไว้ในใจนะครับมันจะส่งออกมาทางคำพูดแล้วก็ความคิดตลอดเวลานะครับผมยกตัวอย่างเรื่องเกี่ยวกับการ ขายของเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราต้องชนะเนี่ยลูกค้าจะจะไม่ซื้อเราแน่นอนเลยเราก็จะตั้งไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เวลาที่เราไปบอกหัวหน้าเราหรือเวลาที่เราไปบอกคนอื่นเราก็จะบอกว่าลูกค้าไม่ซื้อเพราะราคาแพงไปนะครับนี่คือในใจเราเนี่ยมีความคิดอยู่แล้วว่าเออเราเราเราชนะเราต้องชนะเนี่ยลูกค้าแพ้ตลอดนะครับซึ่งเขาบอกว่า ลูกค้าเนี่ยบางทีเนี่ยจะมีสิ่งที่ตัวเองต้องการแฝงอยู่ในใจลึกๆอยู่แล้วนะครับหรือว่าคนที่เจรจาต่อรองเราด้วยเขาอาจจะไม่ได้มีประเด็นเดียวอย่างที่ผมยกไปข้อแรกเขาอาจจะมีเรื่องประเด็นอื่นโยงมาถึงเรื่องข้อสามนะครับการคุยกันหรือการต่อรองกันเนี่ยทุกอย่างเนี่ยส่วนมากจะมีความต้องการแฝงอยู่โดยที่ไม่มี ไม่มีใครรู้นะครับตัวของผู้เจรจาเองจะรู้นะครับผมยกตัวอย่างกลับไปเรื่องคอมพิวเตอร์คำต้องการแฝงคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ย ลูกค้าเองอาจจะไม่ได้ต้องการคอมพิวเตอร์ที่ราคาถูก ที่สุดแล้วก็เลือกยี่ห้อนะเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์ในตลาดเยอะแยะนะครับมากมายนะครับเหมือนกับเราต้องการซื้อมือถือเนี่ยถ้าเราบอกว่าเราต้องการราคาถูกที่สุดเนี่ยมือถือเยอะแยะแต่ทำไมเราต้องการ iPhone พอ iPhone ลดรุ่นจะเห็นว่า iPhone เนี่ยมีลดราคาลงมาในรุ่นที่เป็นรุ่นที่ไม่ใช่รุ่นท็อปนะครับคนก็เลือกไปซื้อ iPhone ทั้งที่ขนาดลดแล้วเนี่ยราคายังแพงกว่ามือถือของค่ายจีนหรือค่ายอื่นๆอีกนะครับนั่นคือลูกค้ามีความต้องการแฝงในที่นี้อย่างกรณี iPhone ลูกค้าจะมีความรู้สึกว่าเออเขา ชอบในแบรนด์ชอบในเจ้าของชอบในการบริการของ Apple นะครับขอเป็นเพียง iPhone ก็ได้นะครับอันนี้เป็นความต้องการแฝง หรือยกตัวอย่างการซื้อคอมพิวเตอร์เมื่อกี้นะครับบางครั้งลูกค้าเนี่ยก็มีความกังวลในใจอยู่ลึกๆว่าสิ่งที่ตัวเองเลือกถูกต้องหมดหรือเปล่าถ้าเกิดเลือกไปผิดความน่าเชื่อถือที่ได้จากเจ้านายที่เป็นหัวหน้าเนี่ยก็อาจจะมองตัวเองไม่ดีว่าซื้อของในราคาที่แพงกว่าเราต้องเข้าใจประเด็นนี้ลูกค้าก่อนโดยการที่ให้ ผลประโยชน์อื่นนะครับ หรือกับคู่เจรจาของเราเพื่อให้เขาตอบสนองความต้องการแฝงอันนั้นด้วยนะครับว่าเออการที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาฉลาดเขาถูกต้องเพื่อเวลาที่เขาบอกเจ้านายเขาจะได้มีเหตุผลในการเจรจาว่าเออทำถูกต้องละเช่นได้ประกันที่ดีกว่าการส่งของที่เร็วกว่าได้ credit term ที่สูงกว่าความต้องการแฝงอันนี้ผมยกตัวอย่างอย่างนึงเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อนักเตะฟุตบอลนะครับถ้าเกิดใครชอบดูฟุตบอลจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยนักนักฟุตบอลดังๆเนี่ย ทำไมเขาถึงเลือกไปอยู่ทีมนึงกับ ไม่ได้อยู่อีกทีมหนึ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเขาก็มีเหตุผลในการย้ายทีมที่จะไปย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปอยู่ที่เรอัลมาดริดไปอยู่ที่ยูเวนตุสบางครั้งเขาให้สัมภาษณ์ว่าเออเขาต้องการเขามีนอกจากเรื่องของค่าตัวแล้วสโมสรใหญ่แล้วเขายังมีเรื่องอื่นในการประกอบการตัดสินใจอีกคือนักเตะระดับนั้นนะครับต้องบอกกันว่าเขาจะย้ายไปไหนเขาก็ไปได้อยู่แล้วแต่เขาจะมีเรื่องอื่นเช่นครอบครัวของเขาชอบเมืองไหน ลูกเขาจะได้เรียนโรงเรียนที่เมืองนั้นเนี่ยเมืองอะไรและความสนิทกับเอเย่นความสนิทกับโค้ชหรือความชื่นชอบในสปิริตทีมอย่างตอนที่เขาเลือกที่จะย้ายไปอยู่กับสโมสรยูเวนตุสก็เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นนักเตะเรอัลมาดริดแล้วเขาไปเตะที่ยูเวนตุสแล้วเขาชนะเขาอยู่ทีมฝ่ายตรงข้ามครับคือเขาอยู่เรอัลมาดริดเขายิงประตูสวยๆมากเลยเข้าทีมยูเวนตุสปรากฏ คนยูเวนตุสยืนตบมือให้เขานะครับเป็นปรากฏการณ์ที่สุดยอดมากๆทำให้อีกฤดูกาลนึงเนี่ยเขาไม่ลืมเหตุการณ์นั้นแล้วเขาก็เลือกที่ไปอยู่ทีมยูเวนตุสแล้วก็ไปเป็นสตาร์ดังที่นั่นนะครับอันนี้คือเป็นเจรจาต่อรองแฝงซึ่งก็ไม่อยากจะให้มีหลายมีเซลล์หรือว่ามีความต่อรองหลายคนเนี่ยพยายามหยิบยกประเด็นเรื่องความต้องการแฝงเนี่ยไปทางที่ผิดเช่นไม่เข้าใจลูกค้าเจนจริงๆอย่างเช่นเรื่องคอมพิวเตอร์สมมุติว่าเซลล์คนนี้ถ้าปิดการเจรจาโดยที่ไม่มองความต้องการอื่นของลูกค้าก็จะไปพูดกับคนอื่นได้ว่าเออเนี่ย ก็ไม่เข้าใจลูกค้านะเราอะถูกที่สุดแล้วแต่ยังไม่ซื้อเราอีกไปซื้ออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเขาอะต้องมีส่วนได้ส่วนเสียกับอีกฝั่งหนึ่งแน่เลยถูกไหมครับโดยที่ไม่ได้มองว่าจริงๆอ่ะลูกค้าเขาอาจจะชอบเซลล์อีกคนหนึ่งมากกว่าชอบการบริการอีกฝั่งหนึ่งมากกว่ามีความสนิทชิดเชื้อทำให้เวลาเรียกใช้บริการเนี่ยค่อนข้างง่ายกว่านั่นเองครับอันนี้ก็เป็นสามวิธีที่อยากให้เราเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับทำให้เราอาจจะ win-win ทั้งคู่ งั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบเกี่ยวกับความต้องการแฝงเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากวิธีการที่เราอยากจะรู้ความต้องการแฝงของเขาเนี่ยในการต่อรองให้สำเร็จเนี่ยก็ถามเลยนะครับผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งสั้นๆคืออย่างเช่นคุณผู้ชายจีบคุณผู้หญิงแล้วต้องการคุณผู้หญิงแต่งงานหรือเป็นแฟนบางครั้งเนี่ยก็ข้องใจเหมือนกันว่าทำไมเอ๊ะผู้หญิงทำไมไม่เลือกเราทำไมเลือกผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาจะไม่ดีกว่าเราฐานะจะไม่ดีกว่าเราจริงอยู่นะครับผู้หญิงหลายทุกคนเนี่ยก็อยากจะแต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่นแต่บางครั้งเนี่ยเขาก็มีมีเรื่องอื่นด้วยไม่ใช่แค่เรื่องหน้าตาของผู้ชายเรื่องฐานะของผู้ชายอาจจะมีเขาอาจจะมีภาระครอบครัวที่ต้องดูแลมีคุณพ่อคุณแม่มีพี่น้องหรือมีข้อจำกัดบางอย่างซึ่ง เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกมาให้เรารู้ได้โดยที่เราต้องสังเกตเองยกตัวอย่างคือถ้าเกิดเขาไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอาจจะมีฐานะด้อยกว่าเราหรือว่ามีหน้าตาที่ด้อยกว่าเราแต่ผู้ชายคนนั้นอาจจะเอาใจคุณพ่อคุณแม่คือเขาอาจจะรักคุณพ่อคุณแม่มากแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะป่วยทุกเสาร์อาทิตย์ต้องไปดูแลนะครับผู้ชายคนนั้นจะตอบโจทย์ผู้หญิงคนนั้นตรงจุดตรงนี้ก็ได้โดยที่เราเนี่ย ควรจะต้องรู้ความต้องการแฝงของเขาด้วยแล้วจะทำให้การเจรจาหรือการตกลงกันเนี่ยชนะทั้งคู่ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายที่ตรงตามที่เขาต้องการผู้ชายก็ได้ผู้หญิงแล้วก็วิถีชีวิตในสิ่งที่ตัวเองต้องการด้วยนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้สั้นๆเกี่ยวกับเคล็ดลับกลเม็ดสามวิธีนะครับที่เราจะชนะทุกการต่อรองหรือเกิดการวินวินนั่นเองนะครับสำหรับผมนิษณา กลิ่นทองคำแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ